หลับตา ฟังเสียง ได้เลยวะ ได้เลยวะ เออ สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่ต่อสบายๆสไตล์เรา channel ครับผม อย่าลืมนึกถึงกิจกรรมใหม่ให้นึกถึงช่องพี่ต่อด้วยนะครับ อาจจะทำคลิปช้าบ้างเร็วบ้างก็ ถึงจะไปดูช่องคนอื่นแล้วก็ รบกวนแวะกลับมาดูช่องพี่ต่อด้วยเนาะเออจะได้แบบมี <laughs> ยอดวิวขึ้นหน่อยนึง พี่จะได้มีกำลังใจทำช่องต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูช่องพี่ วันนี้พี่มารีวิวกิจกรรมให้ วันนี้คุ้มแน่นอน รับสกิน limited ถาวร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ได้ฟรีนะ แต่ว่าก็ถือว่าถูกอะ่ะ เพราะว่าบางสกินนี่ถึงกับขั้นกับแบบเกือบพันเลยก็มีนะ แต่วันนี้ เขามาขายเพียง ไม่ใช่มาขายเว้ย มาลุ้นมาให้ลุ้นมาให้ลุ้น เพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คูปองเท่านั้น มีเวลาแค่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด มีเวลาแค่สี่วันเท่านั้น เพราะว่าเขาเริ่มต้นกิจกรรมวันนี้ฮะ สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกห้า ถึง สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกห้า เท่านั้น คือคือต้องรีบนะ นี่เขาเขียนว่ามีแบบ ดี ซี ด้วยนะ มี ดี ซี Batman เห็นป่ะ เป็นสกิน สกินแบทแมนมันเป็น limited ไม่มีเอฟเฟกต์เปลี่ยน แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นสกินที่ที่ rare เลย โอเค เดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่ามีสกินอะไรบ้างนะครับ ในกิจกรรมนี้เนาะ ไป ไปดูกัน นี่ครับ สกินแรกก็คือสกินแบทแมน limited สีเขียว อันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์เปลี่ยนแปลง แต่ว่ารูปร่างหน้าตาเขาก็ดูสวยขึ้น
And snow will cover this land.
สกินที่สองก็เป็นสกินของเตียวเซียนหัวเขียวนั่นเอง มากับ Valor Pass นะ เป็น limited สีส้ม อันนี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะฮะ ค่อนข้างจะ rare เลย
You
โอเคครับผม
challenge me, the Genius Black Mage.
อันนี้ก็เป็นอีกสกินหนึ่ง เป็นสกินของอิกกี้นั่นเอง limited สีเขียว อันนี้ก็ค่อนข้างจะ rare อยู่นะ เพราะว่าเขาเรียกว่าต้องเล่นให้ได้ถ้วยนะ ถึงจะได้รางวัลมาเนี่ย เพื่อแลกสกินนี้ไม่มีเอฟเฟกต์เปลี่ยนแปลง แต่ว่าโมเดลสวยขึ้นครับผม แล้วก็สกินนี้เป็นสกินทูของเอลสูครับผม ค่อนข้างจะ rare เลยฮะ แต่ว่าช่วงนี้เห็นมาบ่อยมาก ก็เป็นสกินของทูนั่นเองที่เมื่อก่อนที่เงื่อนไขเยอะมาก รูปร่างลักษณะโมเดลเปลี่ยนไปแต่ว่าเอฟเฟกต์ไม่เปลี่ยนนะครับผม สวยดีเหมือนกัน โอเค สกินนี้เป็นสกินของบาดัมนะฮะ สกินลาวานั่นเอง limited สีส้ม สกินร้อนแรงเป็นไฟครับผม สกินเนี้ยเอฟเฟกต์สวยแน่นอน มีเอฟเฟกต์เปลี่ยนแปลงครับผม
Till the end.
แล้วก็เป็นสกินนี้เนี่ย สกินของแอทริกสครูนั่นเอง สครูเป็นชุดนักเรียนนะ อันนี้เป็น limited สีเขียวเหมือนกัน ไม่มีเอฟเฟกต์เปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่าเธอจะใส่ชุดนักเรียนน่ารักเหมือนกัน โอเค ไปดูสกินถัดไป skin ถัดไปเป็น skin ของเจ้าซิปนั่นเอง น่ารักไหม <laughs> เป็น skin limited สีเขียวครับผม ไม่มีเอฟเฟกต์เปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าน่ารักนะ โมเดลน้องมันเขาเปลี่ยนไปดูขี้โกงขี้โกงเลย อันนี้คือ skin สุดท้ายนะ เป็น skin ของเทลนั่นเอง Kingdom ก็เป็น skin แบบเท่ๆ skin จีนๆ ย้อนยุคนั่นเอง จีนหรือเกาหลีวะ <laughs> นั่นแหละเป็น skin Guardian เท่อยู่ limited สีส้มครับผม อันนี้ก็เป็น skin สุดท้ายเนาะของกิจกรรม รับ skin ถาวร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียง สี่สิบเก้า คูปอง โอเค เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ skin อะไรกันนะวันนี้ โอเคนะ พี่ก็พาไปดู skin ทั้งหมด ว่ามี skin อะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราติ๊กเข้าไปดูกัน ไปเข้าไปดูหน้ากิจกรรมปั๊บ เห็นไหมพอเราเข้ามาดูหน้ากิจกรรมปุ๊บ มันก็จะอยู่ตรงนี้เลย มันก็จะขึ้น skin ที่เรายังไม่มีเห็นไหมพี่ยังไม่มี skin บาดัม อันนี้นะยีน่าก็ยังไม่มี เทล skin ที่ยังไม่มีอีกอันก็เป็นของอิกกี้นะ อ่ะเขาเขียนอยู่ว่าเราจะได้ skin เนี่ยที่เรายังไม่มีนะ อ่านดูดีๆ เปิดเพื่อลุ้นรับ skin ถาวรที่คุณยังไม่ได้มีที่พี่พาไปดูทั้งหมดนะ ใครมีทั้งหมดแล้วไม่ต้องเล่นนะ มันซื้อได้แค่กล่องเดียว ถ้ามีทั้งหมดแล้วจะเปลี่ยนเป็นเพชรทันที คืออยากได้ skin ไหนใช่ไหม ถ้าเรามี skin ไหนที่แบบมีกล่องไว้อะเหมือนตอนเนี้ย พี่มี skin อะไรหรือป่ะ พี่มี skin อิกกี้อยู่นะ เดี๋ยวพี่ต้องไปตัดมันออกไง คือมันมีพี่ได้กล่องตอนที่ไปแข่งถ้วยมา เออ ที่ได้ถ้วยมาชนะแล้วมันก็ได้เลือก skin อิกกี้นี่ได้ไง คือพี่อยากจะได้ skin สาม skin นี้อยากลุ้นแค่สามอันอย่างเงี้ย อยากลุ้นบาดัมยีน่า แล้วก็เทลเนี่ยอยากลุ้นแค่สามอัน พี่จะตัดอิกกี้ออกไปไง ไปเดี๋ยวพี่ไปเลือกอิกกี้ก่อนเลยไง เพื่อตัดมันออกไปนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ไงน้องๆ พี่ก็จะมี skin อยู่ใช่ไหม เลือกได้ใช่ไหม เลือกตัดออกไป ถ้าเรามีเรามาดูก่อนนะ เผื่อบางทีเรามีกล่องอะไรเงี้ย กดเลือกไป ตัดไป เฮ้ย อิกกี้ อิกกี้มาแล้ว ตัดไปเลย อิกกี้น่ารัก น่ารักคึกคัก เวลาเราเล่น อิกกี้ใจเย็นๆ น่ารักเราเล่นดึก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  <laughs> เพลงอะไรของมึง โอเค save ไว้หน่อยนะ save รูปไว้ไง จะได้รู้ว่าเรามีอิกกี้แล้ว ปั๊บ แชะ อวดเพื่อนไป skin ที่เท่าไหร่ก็ว่ากันไป นั่นแหละ แค่นี้แหละ ถือว่าเราตัดไปหนึ่งละ เดี๋ยวไปดูกันจะไปเล่นสุ่มกันต่อปะอ่ะ มาดูกันอีกทีหนึ่ง มันจะซื้อได้แค่กล่องเดียวนะน้องๆ เหมือนเป็นการคืนกำไรให้เรากัน คราวนี้แหละ เราจะมาลุ้นกันว่าเราจะได้รับ skin อะไร เห็นไหมเมื่อกี้มันมีสี่อัน ตอนนี้พี่ตัดอิกกี้ไปออกไปแล้ว เห็นไหมเพราะว่าพี่ไปตัดอิกกี้ออกไปคราวนี้เราจะลุ้นสาม skin นี้แล้ว โอเคครับผม จัดไปดิ ซื้อมา หนึ่ง สอง สาม พร้อมหรือยัง กดเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ต่อด้วยนะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม ลุย อ้าว มาแล้ว กล่องมาแล้ว <sighs> อันเนี้ยเราก็จะได้ skin สาม skin ที่เรายังไม่มีเนาะ มาลุ้นกัน เดี๋ยวฟังเสียงเราก็หลับตาไปด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม ไป หลับตา ฟังเสียง ได้เลยวะ ได้เลยวะ โอ้โห เสียงผู้ชาย เฮีย บาดัมบาดัม อ่า ได้บาดัมมาก็อย่างดี ร้อยสี่สิบเก้าปองเนาะ แหม ลุ้น แอบลุ้นเป็นเสียงผู้หญิง อยากได้ จริงๆ อยากได้นี่ไง ยีน่า ไม่มีวาสนาต่อกันทั้งทีเลยยีน่า แต่ก็ไม่เป็นไร บาดัมนี่ก็ถือว่าแพงอยู่เหมือนกันนะ อวดเพื่อนไหมฮะ เอ้า อวดไม่ได้ ไม่อวดก็ไม่อวด ไม่ชอบให้อวด โอเคครับ ถือว่า ร้อยสี่สิบเก้า คูปอง ก็ถือว่าคืนกำไรเนาะ ยังไงเราก็ได้ skin น่ะ ไป เดี๋ยวไปดู อ่า กิจกรรมถัดไปครับผม นี่คือกล่องนี้เนี่ย เห็นไหม อยู่ตรงหน้า เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปอ่านกฎให้ฟังก่อน แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมครับผม กล่อง skin golden ก็คือเป็นแบบสีทองกันหมดเลย อลามเลย เหลืองอลามเลยทีเดียว ลุ้นรับกรอบโปรไฟล์เวลเลอร์พาร์ท ซีซั่นสิบสามด้วยนะ สุด rare ครับผม เพราะว่ากรอบโปรไฟล์ซีซั่นสิบสามเนี่ย มันก็เป็นสีทองเหมือนกันไง มันก็เลยมาเข้ากับกิจกรรมกล่อง skin golden ไง ก็ยากแหละ ใครดวงดีก็โหก็ดีอ่ะ ใครดวงไม่ดีก็แห้วไปแหละ แต่พี่ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเล่นกิจกรรมนะครับ ระยะเวลากิจกรรม สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกห้า ครับผม ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกห้า ครับผม เวลา หก วันนะ เพียง เก้า คูปอง แต่ไม่รู้ว่าจะจบเท่าไหร่นะ โอเคครับผม มี skin อะไรบ้าง ไปดูกันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูว่ากิจกรรมนี้เล่นอย่างไรครับ นี่ครับ เป็น skin แรกของกล่อง skin golden นะครับ skin ทูเรนย้อมสีนั่นเอง ย้อมมาจาก skin สงกรานต์นะ skin นี้แบบโคตร rare เลยอ่ะ พี่ก็อยากได้เหมือนกันมา เท่ดีเฟี้ยวฟ้าวเลยทีเดียว อ่ะ skin ถัดไปก็เป็น skin เวียดนามของลาวิวนั่นเอง ก็ถือว่าสวยนะ มาแบบเทรนสีทองทั้งนั้นเลย อันนี้เป็น skin Legend นะ อ๋อทูเรนเมื่อกี้เป็นอีสตรีม อันนี้เป็น Legend อ่ะ ไปดู skin ถัดไป
Are faster than
โอเค skin ถัดไปเป็น skin ของฉี เอฟ เอ็ม วี พี นะ ก็สวยดีนะ skin นี้ก็พี่ก็ยังไม่มีเหมือนกัน สวยดี skin ถัดไปนะ เป็นสีทองอีกแล้ว skin ของซีเนียล ก็เป็น skin เหมือนแบบเท่อยู่นะ สีทองทองเป็น limited สีเขียวนะ skin นี้ เหมือนแบบเหมือนพญาครุฑเลยนะ ดูสวยนะ skin ถัดไปนะฮะ เป็น skin ของเซฟิล่านะ เอพิเรียลนะ เป็น skin limited สีเขียว อันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์เปลี่ยนแปลงนะครับผม เดี๋ยวไปดู skin ถัดไป skin สุดท้ายนะ เป็น skin ซากุระฟูบุกิ Golden Edition เป็น skin ของระดับ Extreme นั่นเอง หรือ skin Ultimate ย้อมสีนั่นเอง สวยนะ สวยจริง อันนี้ก็ยังไม่มีเหมือนกัน โอเคครับหมด ทั้งหมดก็ประมาณนี้เลยของ skin ทั้งหมดเนาะ โอเคครับผม เรามาดูกัน เราไปดู skin กันมาเสร็จแล้วใช่ไหม เราคลิกไปที่ร้านค้าไอเทมครับผม คลิกเข้าไปดูตรงนี้เลย กล่อง skin golden นะ ซึบ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ให้เราสุ่มเหมือนเดิม เปิดเพื่อลุ้นรับกรอบ Valor Pass season สิบสาม หรือว่า skin ถาวร ที่พี่พามาดูเนาะ skin ไอริ ทูเรน ลาวิว ฉี ซีเนียล หรือว่าเซฟิล่าเนาะ แล้วก็ชิ้นส่วนฮีโร่ชิ้นส่วน skin หรือว่าเพชร เขาบอกว่ากรอบเนี่ย <laughs> มีโอกาสออกเท่าไหร่เอ่ย โหกรอบโปรไฟล์ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ โห น้อยมากเลยนะ ไม่ถึงครึ่งของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ skin ถาวรมีโอกาสออก หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ๋อ ก็ขึ้นหนึ่งอะเนาะ ก็แล้วแต่ดวง แต่ว่ากรอบนี้ต้องบอกว่ายากมากๆ ชิ้นส่วนฮีโร่ ชิ้นส่วน skin สามสิบเก้าจุดหกศูนย์ เพชร ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ โอ้โห เยอะมากอะเยอะสุดก็คือเพชรนี่แหละ รองลงมาก็คือชิ้นส่วนฮีโร่ ชิ้นส่วน skin เนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้พี่จะมาลองเล่นให้ดูเป็นแนวทางสักสิบกล่องแล้วกัน ถ้ามีดวงก็ได้อยู่แล้วสิบกล่อง ถ้าไม่มีร้อยกล่องก็ไม่ออก แล้วแต่ดวงอะจ้ะ ไป เดี๋ยวไปดูกัน ก็มันกล่องละเก้าคูปองนะน้องๆ ซื้อได้สูงสุดหนึ่งร้อยคูปองก็ได้อยู่ที่ เฮ้ย ซื้อได้สูงสุดหนึ่งร้อยกล่อง อยู่ที่เก้าร้อยคูปอง แต่วันนี้พี่จะสักสิบกล่องเนาะ หรือว่าสิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วกัน แถมแถม แถมแถม แถมนี้ปะอยากแถมไหมอ่ะสิบสองก็ได้อ่ะ แถมแถมแถม สิบสองกล่องไป ชอบแถมไง ปรับ โอเคครับ จัดไป สิบสองกล่อง เพราะว่ากิจกรรมเมื่อกี้คุ้มละ ได้มาหนึ่ง skin ละ ไม่เป็นไร ถือว่าวันนี้มาเล่นเป็นแนวทางให้ดูเยอะกว่าปกตินิดนึง <laughs> แต่ปกติพี่ก็เล่นสิบกล่อง สิบ สิบเอ็ดกล่องอย่างนี้แล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่คลังของพี่นะ เดี๋ยวไปเปิดที่คลังดีกว่า พี่ไม่ชอบเปิดตรงหน้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันปะโอเคครับ เรามาอยู่ที่คลังละ เดี๋ยวมามาเริ่มเปิดกันก่อนเลย ทีละสองกล่องเนาะ มาดูซิว่าโอกาสที่เราจะได้รับ skin หรือว่ากรอบโปรไฟล์เนี่ย มันริบหรี่มากเลยนะ ก็ไม่แน่นะ แล้วแต่ดวงไปไปเป็นเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ด้วยนะ ช่องพวกพี่ไม่มีคนสนับสนุนนะ ถ้าอยากสนับสนุนก็ ถ้าอยากสนับสนุนก็ดูคลิปพี่เนาะ เราไม่ต้องกดข้ามโฆษณานะครับ ใครทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ พี่ไม่ได้ขอร้องนะครับ แต่ว่าถ้ารักพี่หรือว่าอยากสนับสนุนพี่ก็ช่วยๆกันเนาะ พี่จะได้มีกำลังใจทำช่องต่อไปนะครับผม ไปสองกล่องแรกครับผม ลุย อ่า พี่ชอบเปิดทีละสองกล่องนะ พี่ขอสองกล่องทีละสองกัน ปั๊บ สองกล่องแรก ไป เอาโห ออกมาแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ย ไม่ได้ลุ้นเลยว่ะ ไปอีกสองกล่อง คือแบบมันไม่ไม่แบบ ไม่แชะเลยเหรอ สองกล่อง ไป หลับตา เออหือ คือออกมาเลยอ่ะ อย่างรวดเร็วอ่ะ รวดเร็วทันใจ ไม่ออกก็ไม่ออกไงนะ คือออกก็ออก พี่ว่าโหยากละ ไป อือหือ เพชรล้วนๆ เพชรเน้นๆ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ อันไหนคุ้มก็เล่นตาม อันไหนไม่คุ้มก็คิดว่าพี่เล่นเป็นแนวทางแล้วกัน ขอแค่กำลังใจก็พอนะ สองกล่อง ไป อือหือ ยาก เหลือกี่กล่องละ เหลือสี่กล่อง เปิดได้อีกสองครั้ง พี่จะชอบเปิดทีละสองแบบนี้ละ ไป สองกล่อง อือหือ อ่า ยากเลยอะ สองกล่องสุดท้ายครับผม อย่าไปกดผิดเป็นขายนะ โอเค สองกล่องสุดท้าย ขอลุ้นหน่อย หลับตาแล้วพี่กดหนึ่งสองสามไป อื้อหือ <laughs> ไม่ต้องขำ <sighs> ตามคาดอ่ะน้องๆ เปิดเยอะแค่ไหนไม่มีดวงก็ไม่ออกนะครับ ถือว่าพี่มาเล่นเป็นแนวทางให้ดูแล้วกัน พี่ก็ถือว่าวันนี้พี่คุ้มแล้วล่ะ พี่ได้ skin หนึ่งเนาะ โอเค กิจกรรมวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วมันมีไออันนี้อีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยวพี่พาไปดูเนาะ อ่า แล้วมีอีกหนึ่งกิจกรรม อันนี้เลย วันนี้วันที่ อ๋อ นี่มันเริ่มตั้งแต่เท่าไหร่เนี่ย ตั้งแต่วันที่หก อ๋อ มันเริ่มตั้งแต่หกแล้ว มันมันเริ่มเริ่มปรับใหม่อันเนี้ย กิจกรรมเนี้ย rov ตามหาฟาร์มตามหาซิปอะ แจกมากขึ้น สนุกมากขึ้น แจกเพิ่มขึ้นอีกสอง skin ใหม่ มี skin ใหม่ของของอะไรเพิ่มมานะ สอง skin อะ ของอะไรอะ พี่ก็ไม่รู้ว่ะ มีสอง skin ว่ะ เพิ่มมานะ แล้วก็เขาบอกว่ายิ่งฟาร์มยิ่งคุ้ม หนึ่งกระป๋องรับหนึ่งสิทธิ์จากเมื่อก่อนนะ สองกระป๋องได้แค่หนึ่งสิทธิ์ เออ ใครอยากอยากก็ใครอยากก็จัดไป กระป๋องละยี่สิบอะกาแฟอะ เท่ากับว่ากระป๋องละหนึ่งสิทธิ์ ใครอยากดูว่ามันดีหรือไม่ดีก็ย้อนไปดูนะ พี่ทำไว้นะ ตอนนั้น แต่ตอนนั้นมันสอง สองกระป๋องหนึ่งสิทธิ์เนาะ ย้อนไปดูคลิปพี่ได้ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แล้วก็แล้วแต่ดวงอะแหละ มันกระป๋องละยี่สิบเนาะ กินกาแฟกันตาเหลือกเลยล่ะ ย้อนไปดูคลิปพี่ได้นะ ว่ามันมีโอกาสมากหรือโอกาสน้อยนะครับ โอเค ก็อย่างว่าละฮะ ทุกการกิจทุกกิจกรรมมันก็มีความเสี่ยงเนาะ ใครอยากได้ skin ในกิจกรรมกาแฟเมื่อกี้นี้ก็ไปลองลุ้นเอาแล้วกันนะฮะ อยากดูรีวิว skin ท้ายคลิปไหมพี่ไม่ได้รีวิว skin ท้ายคลิปมาหลายวันละ เดี๋ยวพี่ไปรีวิวให้ดูสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะ ที่พี่ได้มาเมื่อกี้นี้ skin บาดัมไป โอเคครับผมเรามาดู skin ที่เราได้จากกล่องเมื่อกี้นี้เนาะ บาดัมนี่ตีโอ้ สวยนะ เป็นสีแดงๆแบบไฟๆหน่อย นี่ตีปกติเนาะ ฟุบ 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 skill แรก โอ้เป็นการวิ่งเข้าไปแบบ วิ่งเข้าไปงัดไง คือถ้าวิ่งไม่โดนมันก็จะไม่งัด แต่ถ้าเรา skill แรกโดนมันจะงัดเราเสยไปข้างหลังตรงนี้ปึ๊บ เห็นไหมงัดเสยให้เพื่อนได้ skill แรกปึ๊บ skill สองเป็นการ หมาเป็นการแบบโจมตีศัตรูรอบๆข้างนะ เหมือนเป็นการเผาอ่ะปับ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 มีเสียงด้วยเห็นไหม ฮะมีเสียงมีเสียงด้วย อ่า ulti เรามาดู ulti กัน เป็นการ เหมือนยิงเพื่อแบบ ยิงงี้ปุ้ม โอ้โหถ้าเรายิงโดนเนี้ย มันก็จะขังศัตรูเห็นไหม แต่ถ้าศัตรูวิ่งผ่านมันก็จะ slow นะ ปุ้มแล้วก็ยิงแม่นๆเนาะเราก็แบบขังให้เพื่อนได้นะพูดถึงอะ skill แรก skill สองเผา skill สามขัง ปุ่มนะขังดีๆนี่โดนหลายๆตัวเลยนะ ฮะ ถือว่าสวยนะ ถ้า warp ก็ไม่มีนะ อ่ะถ้า warp ไม่มีครับผม ประมาณนี้เลย skin ของบาดัมที่พี่เพิ่งได้มา แล้วซีเนียลนี่คือ skin ของฝั่งตรงข้ามมาดูกันไม่มีเอฟเฟกต์เปลี่ยนแปลงหรอกแต่มันสวยดีเห็นไหม ซีเนียลนี่จากกล่อง golden ไง อีกกิจกรรมหนึ่งเห็นไหม เอฟเฟกต์ไม่มีหรอกแต่ว่ามันดูแบบเท่ๆดูนะสีทองทองเอฟเฟกต์ไม่เปลี่ยนเนาะ อ่ะ ก็วันนี้กิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์กับการตัดสินใจในการเล่นกิจกรรมเนาะ ใครที่ขาด skin แบบน้อยๆนี่แบบพี่นี่ก็มีโอกาสจะได้ skin แบบ rare ๆไปเลยนะ <sighs> โอเคฮะก็ถือว่าอย่างน้อยก็ถือว่าวันนี้ได้ skin เนาะเพราะว่าราคาปกติ skin ก็อาจจะ สามร้อยสี่ร้อยหรือสี่ห้าร้อยหกร้อยก็แล้วแต่บางกิจกรรมที่มันเอามานะครับ ก็แล้วแต่ดวง เดี๋ยวมันก็มาอีกแต่ว่าถ้าใครพลาดไปเนาะแต่ถ้าใครพอจะมีงบก็รีบจัดไปพี่ว่ามันคุ้มมากครับผม สบายสบายสไตล์เราอยากได้ skin ต้องลงมือเฮ็ดครับผม เล่นเกมให้สนุกและมีความสุขไปกับการช่วยตัวเองอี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 ไม่ได้เจอคอนเซปต์นี้มานานแล้วนะ โอเคครับผม ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่เด็กดีของสังคมครับผมเป็นเด็กดีของคุณครูด้วย ตั้งใจเรียนก่อนแล้วก็เลิกเรียนมาค่อยเล่นกงเล่นเกมเนาะทำกระมงการบ้านให้เสร็จก่อนนะครับ ก่อนนอนก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระด้วยล่ะพี่ไปละเดี๋ยวพี่ทำคลิปเสร็จพี่ก็จะนอนแล้วครับ บางคนถามว่า ทำคลิปเพื่อ ก็ทำคลิปเพื่อให้ดูรีวิวนั่นแหละครับ ลงตอนนี้เพื่อ ก็ลงให้ดูไง ลงรีบลงจะได้รีบดูรีบตัดสินใจไง คือบางคนถามอะไรแบบ เออ พี่ก็ไม่ได้ว่านะ บางทีถามอะไรแบบมีความคิดก่อนนะฮะ ที่จะถามพี่อ่ะ พี่ไม่ได้ว่าหรืออะไรเลย แต่ว่าเวลาถามอะไรถ้าอยากจะให้พี่ตอบอ่ะ ถามแบบที่มันแบบ เออ ที่มันแบบ เออ ให้พี่ตอบได้ไม่ใช่แบบ ลงคลิปเพื่ออะไรเงี้ย <laughs> ทำไมลงตอนนี้เพื่อ ก็ลงไว้ก่อนไง น้องๆ สะดวกตอนไหนก็มาดู พี่สะดวกจะลงตอนนี้พี่ก็ลงนะครับ โอเค ไปละ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันวะ บางทีถามกูจนกูงง เออ เออ หรือว่ากูทำทำคลิปเพื่ออะไรวะ หรือกูเลิกทำดีกว่าไหมอะไรเงี้ย <laughs> โอเค ไปละ โอ้ อีหยังวะ